ในยุคที่โดรนเข้ามามีบทบาททั้งในด้านธุรกิจและการทหาร มีเทคโนโลยีหนึ่งที่กำลังมาแรงนั่นคือปืนเลเซอร์ยิงโดรน อาวุธล้ำยุคที่ใช้พลังงานสูงทำลายเป้าหมาย แบบไม่ต้องใช้กระสุน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักหลักการทำงาน คุณสมบัติ ข้อดี ข้อเสีย และข้อมูลเบื้องลึกเกี่ยวกับปืนเลเซอร์กันครับ ปืนเลเซอร์หรือที่รู้จักกันในชื่อ HEL High Energy Laser จะใช้ลำแสงพลังงานสูงยิงไปยังเป้าหมาย พลังงานจากเลเซอร์จะทำให้วัตถุร้อนจนเสียหาย หรือทำให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำงานผิดพลาด แตกต่างจากอาวุธทั่วไปตรงที่ไม่มีลูกกระสุน และสามารถยิงต่อเนื่องได้ ปืนเลเซอร์แม่นยำสูง สามารถล็อกเป้าหมายโดรนขนาดเล็กได้อย่างแม่นยำ น้ำหนักเบากว่าอาวุธจรวดหรือปืนใหญ่ ทำงานเงียบเหมาะกับพื้นที่พลุกพล่าน และใช้พลังงานไฟฟ้าไม่ต้องพกกระสุนทำให้สะดวกและทันสมัย ข้อดีของปืนเลเซอร์คือ ยิงตรงเป้าหมาย แม่นยำ ไม่ก่อเศษกระสุนและเสียงดัง ยิงต่อเนื่องได้หากมีพลังงานเพียงพอ สามารถป้องกันโดรนจำนวนมากได้ในเวลาเดียวกัน แต่ก็มีข้อจำกัดอยู่บ้าง ต้องใช้แหล่งพลังงานสูงต่อการยิงแต่ละครั้ง สภาพอากาศอย่างฝน หมอก หรือควัน อาจลดประสิทธิภาพ ระยะยิงจำกัดสำหรับปืนเลเซอร์แบบพกพา และโดรนที่ทำจากวัสดุทนความร้อนสูง หรือมีระบบเลี่ยงเลเซอร์ อาจไม่ถูกทำลาย สำหรับราคาของระบบ HEL ขนาดใหญ่ อยู่ที่หลายล้านเหรียญสหรัฐ ประเทศที่ใช้งานจริงได้แก่ สหรัฐอเมริกา จีน อิสราเอล และรัสเซีย ส่วนประเทศผู้ผลิตก็ตรงกันคือ สหรัฐอเมริกา จีน อิสราเอล และรัสเซีย ส่วนประเทศไทยยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่ามีการใช้งานจริงครับ เทคโนโลยีเลเซอร์ยังถูกพัฒนาในเชิงป้องกันสนามบิน ป้องกันโดรนรบ และการทหารยุคใหม่ ถือเป็นอนาคตของการป้องกันภัยทางอากาศ เพราะสามารถปรับใช้ในเมืองหรือพื้นที่พลุกพล่าน โดยลดความเสี่ยงจากกระสุนได้อย่างมาก ปืนเลเซอร์ยิงโดรน แม้ยังไม่แพร่หลาย แต่ถือเป็นเทคโนโลยีป้องกันภัยทางอากาศแห่งอนาคต ที่แม่นยำและทันสมัยที่สุด และคุณคิดว่าในอนาคตประเทศไทยจะมีเทคโนโลยีนี้มาใช้จริงหรือไม่ ฝากความคิดเห็นไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดติดตามช่อง xStoriesTeller เพื่ออัปเดตเรื่องราวเทคโนโลยีล้ำสมัยแบบนี้ครับ